สวัสดีคร
สบายัดียามแลง
บสวัสดีครับ อ่ามื้อนี้
มินตรา
มิตรสาวเล่า กับอันพ่อใหญ่สัมฤทธิ์พี่โกนะครับผมมื้อนี้เราอยู่หน้าบ้านอยู่ที่สวนของเรานะครับแดดร่มลมตกหลังจากกินข้าวแลงแล้ว นะครับเสียมาหด
หดผัก
หดผักนะครับมาเดี๋ยวผมไปเสียบน้ำไว้แล้ว ไหลบึนๆแล้วที่ไปหดผักกัน
อ่า พ่อใหญ่เจ้าเจ้าเฮ็ด ทำอะไร
อันโอ้เกิดแล้วมานี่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 เห็นไหม
มาหยัง
ตุ้มส้มเอ่อส้มนั่นมันก็เกิดเกิดขึ้นแล้ว
ต้นหอมว่ะ บางอันบ่แม่นมันอันนั้นบ่
บ่มันสิเกิดอยู่
มันมันถูกน้ำหลายมันบ่ออกเด
โอ้ยมันมันมันมีเวลาของมันจนละ
้
ทุกอย่างมีเวลาของมันเสมอเนี่ยอยู่ของเรา
อันนี้มันคือว่าเหี่ยวหมดซั้นน่ะ
บ่ยอมได้มันแดด ถ้าแต่ที่เราอันนี้มาปกไว้บ่
<laughs>
อะ วัดน้ำน้ำน้ำมาละ จวดจวดเลยครับ
อืม น้ำแห้งๆเนาะ
อันนี้
มันแห้งเกินมันอันผักมันสิบ่ล่มหมดหวา ผักสิล่มหมดแล้ว
ลมเลย หดมาตั้งแต่นี้ตั้งแต่มันอยู่ในในมันหมดตัว
อืม
<laughs> เดี๋ยวจะใส่ต่อสปินสปริงเกอร์อยู่ อืม
ซื้อไอ้นั่นว่ะ ที่เราเราไปอันโลโลตัสบ่
อ่าซื้อแบบไหน
ที่มันเป็นไอ้นั่นนะ
อ่ะ
ที่เราเราเบิ่งแล้วเราบ่ซื้อเราว่ามื้อหน้าก่อนน่ะ
อหย่างอ๋อไอ้ สายไอ้ฟักบัวน่ะ
แม่นแล้ว
พุ่งไปใส่อัน หัวตะไคร้
หมากเพชรคือบ่เป็นหมาก มันเป็นหมากช้าๆเนาะ <laughs>
ทุกอย่างมันมีเวลาของเขา
ต้นละบ่ต้นบักสูงสูง
มันเป็นดอกไว้แล้วนั่นน่ะ
นั่นแหละต้นละสูงสูง
มันเป็นดอกไว้แล้ว เออมะเขือเทศคือเหี่ยวอ่ะ แดดแดดแดดแห้ง แดดแห้ง
มันบ่หนาวแล้วแหละ มัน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 จะเซาหนาวแล้ว
มือเศร้ายังแดดเออยังหมอกหมอกลงสองมือ
หมอกหมอกลงอยู่แต่มันนั่นเด้มันบ่หนาวเด้ มันมีหมอกซื่อๆ
หนาวมือเศร้ามือเศร้าได้ใส่เสื้อกันหนาวอยู่ มัน
ใช้บ่ฮอดชั่วโมง แกะออกซ้ำ
ใส่บ่ฮอดท้องก็แก้ออก
<laughs> มันบ่หนาว
มันนั่น <coughs> เองได้บุอากาศ อากาศเปลี่ยนแปลงเร็ว
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว
ใครอยู่เป็นนักสืบเศร้าละ เศร้าละ
ข้อยข้อยยังบ่เซาดีเทื่อ
เรียบร้อยละ คนหัวแข็งเนี่ย
หัวแข็งบ่ คนหัวแข็งสุดท้ายก็เป็นนำคนอื่นเนาะ <laughs>
เป็นก็เป็นบ่หลาย ตั้งแต่เกิดมาเอาตั้งแต่เกิดมาเท่าเดียวนี่ ประวัติในการรักษาอยู่โรงพยาบาลบ่มี ก็คือคือคือบ่บ่เป็นไข้เป็น
โอ้ผักบัวสิล่มมาแล้วนี่ น้ำมันแห้งหลายจนล่มหมดผักชีน่ะ ใบแป้งนัวคือบ่งามแล้วว่ะเนาะ
ใบหยัง
ใบแป้งนัวน่ะ
อ๋อ
มันบ่ถูกน้ำบ่
ก็หดมันอยู่มันก็น้ำแรง
เฮ้ยอัน เจ้าซื้อบักนาวนี่จะเอาไว้ไสบ่เอาออกว่ะ
นี่มันมันตายแล้วบ่
<laughs>
บาดอยู่ในรถมันซื้อมาเมื่อใดมื้อมื้อเช้าบ่ มื้อเช้าหรือมื้อวัน
มื้อเช้า
ซื้อมื้อเช้า
เออ
มันอยู่ในรถ
แม่นแล้วมื้อเช้านั่นแหละ
บาดข่อยบ่เคยพ้อเลย
<laughs> ข้อยคิดว่าจะปลูกแล้วเดะ
บ่แล้ว มันนอนอยู่ในรถพุ่นนะ
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิเอาออกมาเอามาตั้งไว้ก่อนให้มันปรับสภาพ ปรับแดดปรับอันนั้นก่อน
โอ้มันมันเหี่ยวหมดแล้วบ่
เหี่ยวก็ซื้อใหม่ สองต้นร้อย
<laughs> สองต้นร้อยต้นละห้าสิบบาท
แม่น
แตงแตงมันเซาเป็นมากแล้วเนาะบัดนี้
เป็นอยู่
มันบ่เห็นมีดอกเลยเดะ
แต่มันเกิดก่อนมันก็แก่ไปตามกาลเวลาของมัน ตัวมันเกิดใหม่มันก็
อู้เบิ่งสลัดนี่
เกิด
มันเหี่ยวหมดแล้วสลัดของเรามันสิตายหมดแล้วเดะ
มันแดด
มันแดดเกิน เจ้าบ่ได้เอาอิหยังปลูกว่ะ
บ่มันบ่ตายหรอกมันผ่านมาป่านนี้มันบ่ตายหรอก
บ่ เห็นมันเหี่ยวหมดแล้วเดะ
เหี่ยวเนี่ยมันก็ขึ้นเพิ่งมื้อเช้า
แน่นอนตอนตอนนั้นข้อยปลูกอยู่กับตามันก็เหี่ยวเดะ บัดนั้นมันก็คืนมาคือเก่า
มันญาติมันตายแล้วมันก็ขึ้นมา
น้ำมันแห้ง มันเป็นแบบดิน ดินเหนียว
ดินมันดินเหนียวดินดินที่ รถดำแกมาขายให้มันเอาว่าเป็นดินปลูกมันบ่แม่นดินล้วนน่ะ
บ่แม่นแหละ
เราดินโพนดินอิหยังมาให้ขาย
เขาบ่เอาอันนี้มาปลูกหรอกดินจั่งซี้ดินเหนียวเหนียวน่ะ
จังไดมันได้ซื้อมาแล้วเขามาเอามาเทแล้วเด้เฮ็ดจังได มันก็จำเป็นแล้ว
เจ้าบอกเขาว่าเอาดินปลูกว่ะ
แม่นก็ว่าดินปลูกของนั่นล่ะ ดินปลูกของผู้ใดก็รู้ตัวดินปลูกของว่าอันนี้ไปหาเอาดินเหนียว มันว่าหนาเทิงว่าซั่น ก็เทิงอยู่แต่ว่าเทิงจักมันเทิงบ่ไอ้
เป็นดินที่เขา อ่า ขุดอยู่ตามอัน อ่า อิหยังวะ เขาเจาะ เจาะอยู่ อ่า เขาหั้นนะ อยู่ อยู่ภูอยู่เขาหั้นน่ะบ่แม่นบ่ เจ้าฉีดยาแล้วบ่ ถั่วยาวน่ะ
ติดแล้ว เบิ่งมาเบิ่งหมดเดี๋ยวหมดมัน มันสายทางล่ะ
บ่
แม่นมันสายทางเดี๋ยวมันก็ได้กิน
อ๋อ มันเป็นดอกเด้ มันเป็นดอกแล้วทีนี้มันมดมันขึ้นเนาะ
บ้านเฮาอยู่แถวนี้มันมีแต่เรือนเฮาที่ปลูกอันนี้นะ เพี้ยมันก็มาห่มแล้วบัดนี้ เห็นว่าพี่ปลูกก่อนปลูกก่อนแล้วมันก็ใหญ่ ใหญ่แล้วเราเก็บกินเก็บกินไปนาเก็บกินไปเดี๋ยวมันก็เบิด
ไปสิหมดแล้ว
เห็นบ่อันในมันก็ต้องปลูกไว้บ่แม่น บ่แม่นว่าเบิดแล้วจั่งค่อย ปลูกถ้าเบิดแล้วค่อยปลูกเพื่อที่ได้กินก็ ไปซื้อตลาดอีกก็จักเท่าใดเทื่อบ่ก็
เอ้าอันนี้มันคือว่ามี อ่า ต้นหมากละกอ
ไว้นี่เราในเห็นบ่นี่เห็นบ่
แม่นบ่
เกือบอันนี้
<coughs>
มีต้นหนึ่ง
อืม
ระบาดข่อยเลยมันเกิดขึ้นอยู่นี่เลย นโยบายข่อย มันเกิดอยู่นี่ล่ะเป็นต้นขึ้นนี่เลย แซ่บเด้หุ่งนี่หวานหวาน
มะฮุ่งหวานบ่
แม่น บักหุ่งสุกแล้วหวาน นี่ผักเห็นว่า หน่อยๆแต่ว่าเวลา มันเกิด
อันนั้นน่ะ ใบอิหยังวะ
กระเทียม
ใบกระเทียม
กระเทียมเดี๋ยวมันก็เขียว
มัน มันคือว่าใบมันคือว่าเหลืองเบิดวะ บ่ ใบมันเหลืองเบิดวะ <coughs> อันนั้นไอ้หยังวะ
สวัสดีครับ
เอาถ่ายต่อ แล้วละไปบัดเนี่ย
เรียบร้อยแล้วเด้
เบิ่งแม่หดหด
น้ำย่ำเขามามาใส่น้ำมาใส่เลย
หดเป็นจนเป็นแบบอ่าหยังวะ <laughs>
โอ้ยป่านนั้นมันยังบ่ลงฮอดพื้นอยู่ มันต้องเอาให้เปียกๆละ
เปียกๆมันจนเป็นหลุมอะแม่
แม่น
เอ้ย
หมาก็มาเหยียบนะ
<laughs>
หมามาเรียน
เปียกคักเปียกแน่
โอเค
ว้า
อ่ะ สำหรับมือนี่ปูนเบิ่งน้ำเขาดูเบิ่งที่กักเก็บน้ำ อ่า สำหรับมื้อนี้นะครับผมมาอัน มาหดผัก
เบิ่งคนหดผัก
หดผักนะครับ
หด
ไอ้จังซี่ล่ะ
หดอย่างดีเลย
เช้าแลง แล้วมื้อมื้อมื้อเช้ามื้อเช้าบ่ได้
ผักจนล่มหมดเลย
โอ้ยลมมันก็เห็นว่ามันขึ้นบ่ซั่นนะ มันล้มได้มันก็ขึ้นได้
<laughs>
บ่ต้องไปย้านมันปานนั้นมันมีชีวิตของมัน
นั่นแหละ
อ่ะ
ล้มได้มันก็ขึ้นได้
ไว้เจอกัน คลิปหน้าเนาะ
คนคนก็ยังล้มได้ขึ้นได้เนาะ
แม่นมันมีมันมีเวลาของมันทุกอย่างมันมีเวลาที่ลงตัว
แม่นแล้ว
ถ้าเกิดถ้าสุดก็ยังปลูกผักปลูกหอมไว้ถ้าแพงบ่เก็บกินมีตั้งแต่แพงบ่เก็บกินเนี่ยมันก็เน่าตายเออใหญ่ใหญ่นำมามามาใส่ทอดนี่
ล้างก็ยังล้างรถก็ได้
เออ ล้างได้ น้ำ
โอ้
น้ำสางนะครับใส่น้ำสางนะครับ อ่ะออกมาพี่ ใส่น้ำสางหด
อุ้ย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 น้ำมันแห้งเกิน
เอา
มันเอาบ่อยู่
อ่ะ เอาเอาถอยไปอีกเวลาถอดน้ำแล้วมันสิดูดขึ้นเบิดเออ
โอ้ มา
ทุกอย่างมีเวลาของมันเสมอนะครับทุกอย่าง ไม่ได้มาด้วยความบังเอิญแม้กระทั่งว่าคนที่มาเจอกันนะครับไม่ได้มาด้วยความบังเอิญนะครับถึงเวลามามาก็มาถึงเวลาที่จะหมดเวลาที่จะอยู่ร่วมกันก็ไปเป็นเรื่องธรรมดาคือจังผักนี่แหละเวลามันเฒ่ามันนั่นแล้วแม่นเฮาบ่กินมันก็เหี่ยวแห้งเห็นบ่
แม่น
ไปมันมีเวลาของเขา
แม่นแล้ว
อ่า นี่เลี้ยวไปเบิ่งข้างหลังมีแต่ชื่นใจดีแล้วก็พี่น้อง
อ่า
ปลูกปลูกนั่นปลูกนี่ไว้
เห็นบ่ยังเหลืออีกแต่น้อยนึงนะ
เหลือทั้งใต้ก็เหลือทั้งใต้ก็เหลือ
ข้างใต้ก็มีอยู่อ่ะ
แมน เดี๋ยวก็เก็บไปตำได้ โอเคสำหรับมื้อนี้ อ่ามินตาก็คงจะไปทำงานรอบค่ำนะครับผมไปทำงานรอบค่ำนะครับไปซอยเพื่อนได้ซื้อดอกเนาะ ไปช่วยเพื่อนเพื่อนขาดคนขาดนั่นก็ไปซอยเพื่อนที่ซื้อนี่ละเอามานี่ ปิดคลิปได้บัดนี้
แม่นแล้วเป็นคนปิดเลย
เอาไว้ซ้ำนี่เนาะครับอ่าสำหรับคลิปหดผักรดน้ำผักนะครับสองเมียมีรดอ่านกันไปแน่หยอกกันไปน้ำนะครับบอกกันนิดหน่อยต้อยกันไปแน่หลายๆนะครับผมเอามาเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสด
สบายดี
ี